สวัสดีค่ะฉบับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ 20 นะคะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะคะ อยู่ทุ่งนานะคะเนาะหลังจากบรรยากาศฝนตกแห้งพี่น้องคะน้ำหลายหลายค่ะพี่น้องคะ ค่ะมื้อนี้นะคะ มีแนวทางนะคะ มาฝากตอนพี่น้องนะคะ เป็นแนวทางของสายเดานะคะ เนื่องจากตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้เป็นบนนะคะเนาะเข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ มารอเบิ่งนำกันนะคะ ตอนนี้นะคะฉบาก็ได้แนวทางตัวเลขนะคะ ชุดเต็มของเพิ่นมาแล้วนะคะ แต่ได้มานะคะ เป็นแค่ชุดล่างเนาะพี่น้องเนาะ ชุดบนยังบ่ทันได้เด้อค่ะพี่น้องคะก็รอนะคะ ติดตามกันในโค้งต่อไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะของเพิ่นนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ เป็นชุดสรุปนะคะ ผู้ใดที่ได้ติดตามแนวทางตัวเลขนะคะ ของสายเดานะคะก็สิรู้นะคะเนาะ ชุดบนนะคะ ชุดสรุปนะคะก็มี 05 นะคะ 25 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 525 นะคะ แต่เขาตัววงเน้นของเพิ่นนะคะ คือ05เนาะพี่น้องเนาะล่างนะคะ 41 49 36 นะคะ เพิ่นก็ว่าอ่านสโลแกนเพิ่นให้นำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ก็จากสายเดาเนาะพี่น้องเนาะเซียนสายเดานะคะ พี่น้อง งวดนี้นะคะ ฉบาได้มานะคะ ก็คือเพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วพี่น้องคะเพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อสายเดานะคะ เพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะก็เพิ่นสิส่งตัวเลขมาให้ฉบานะคะ ก็คือ นะคะ มาถ่ายทำคลิปให้พี่น้องนะคะ ได้รับชมเลยนะคะเนาะ ว่าเพิ่นให้มาเป็นตัวใดแน่นะคะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นเป็นที่น่าติดตามนะคะกะเข้ามานะคะถ้าผู้ใดได้ติดตามแนวทางตัวเลขของสายเดานะคะก็สิรู้นะคะ ซึ่งนะคะ ฉบาสิบ่ค่อยได้ลงคลิปเพิ่นนะคะ จะได้ลงอยู่งวดละประมาณ2รอบนะคะให้พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิได้บ่พลาดนะคะเนาะเพราะว่า เพิ่นสิส่งชุดเต็มมาให้แล้วนะคะก็สิมีชุดตัดนะคะโค้งสุดท้ายมีแค่นี้นะคะ ได้ลงคลิปของเพิ่นอยู่ประมาณงวดละ2คลิปนะคะ พี่น้องก็กดกระดิ่งไว้นะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะเนาะ ค่ะเอาพี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะก็เป็นกำลังแรงใจให้กับฉบานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ออกไปหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศให้เก่าพี่น้องคะฝนตกแห้งนะคะเนาะน้ำไหลแห้งค่ะพี่น้องคะจักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้องเขาปีนี้นะคะน้ำท่วมนะคะเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นนำกันเลยนะคะ ว่าสิถืกใจโดนใจพี่น้องบ่นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะ จากเซียนสายเดานะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกคือเก่านะคะ สโลแกนของเพิ่นนะคะเนาะ ชุดเต็มนะคะ 1 สิงหานะคะ 2565 นะคะ อันนี้เพิ่นให้มาเป็นชุดล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือล่างนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เพิ่นเด่นนะคะ เด่นที่ 3 กับ 5 นะคะ เพิ่นเด่นให้ที่ 3 กับ 5 นะคะ แล้วก็หลัก 3 มีอยู่นะคะ มี 03 นะคะ แล้วก็ 13 23 63 นะคะ 5 นะคะ ก็มีนะคะ 05 15 25 65 นะคะ แล้วก็มี 63 นะคะ 64 67 69 อันนี้ 6 นี่เป็นตัวรองของเพิ่นนะคะเนาะ แต่ตัวที่เพิ่นเด่นคือ 3 กับ 5 นะคะ สายวิ่งนะคะ สิวิ่งก็คือวิ่ง 3 กับ 5 เลยนะคะ พี่น้องคะ ก็คือเน้นหลัก 3 กับหลัก 5 นะคะ หลัก 6 นี่รองนะคะเนาะ 63 64 67 69 นี่เป็นตัวรองนะคะ ตัวที่เพิ่นเด่นก็คือ 03 13 23 63 นะคะ 05 15 25 65 นะคะ แต่ก็มารอเบิ่งนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขเพิ่นนะคะ สิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางตัวเลขบ่นะคะ หรือว่าเพิ่นสิวงเน้นให้พี่น้องเป็นตัวใด ย้ำเด้อค่ะเด้อว่าอันนี้เป็นชุดเต็มล่างนะคะ ยังบ่ได้ตัดนะคะ ถ้าพี่น้องว่าตัวเลขเพิ่นยังหลายตัวอยู่ ให้รอติดตามโค้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็ชุดเลขบนนะคะ ยังบ่ทันได้มานะคะเนาะ ได้มาเฉพาะชุดเลขล่างนะคะ จั่งใดรอติดตามกันนะคะ พี่น้อง ในโค้งต่อไปนะคะ ถ้าเพิ่นได้นะคะ ชุดเลขบนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวฉบาสิลงให้พี่น้องนะคะ เดี๋ยวฉบาสิขึ้นตัวเลขแนวทางนะคะ ที่ฉบาเขียนตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะเนาะ ค่ะ เพราะว่าพี่น้องก็สิว่าบ่ชัดนะคะ ตัวเพิ่นหนังสือเพิ่นอาจสิตัวน้อยนะคะ เดี๋ยวฉบาสิขึ้นตัวหนังสือให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เอาค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอใหม่นะคะเนาะ ฉบาขึ้นตัวเลขแนวทางนะคะ ให้พี่น้องนะคะ ใหม่นะคะเนาะ ย้านพี่น้องว่านะคะ ตัวหนังสือน้อยนะคะ เขียนบ่ชัดนะคะ ที่เพิ่นส่งมาให้นะคะ ก็ขึ้นให้แล้วนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เขามารับชมนะคะ แคปหน้าจอบ่เป็นนะคะ จดเอาเด้อค่ะ คุณแม่คะ คุณพ่อคะนะคะเนาะ ล่างเด่น 3 กับ 5 นะคะ 03 นะคะ 13 23 63 นะคะ 05 15 25 65 นะคะ แล้วก็ 63 64 67 69 นะคะ พี่น้องคะ เอาจดเอาเด้อค่ะ ผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นนะคะเนาะ ค่ะ แนวทางของเพิ่นนะคะ ก็เป็นที่น่าติดตามนะคะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็สิตัดลงให้นะคะ เหลือหน่อยคู่นะคะ ถ้าตัวเลขถืกใจโดนใจพี่น้องนะคะ มักคู่ใดนะคะ พิจารณาเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางนะคะเนาะ ย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องคะ ผิดถูกบ่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเพิ่นเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเนาะ ค่ะ ถ้าว่าตัวเลขหลายนะคะ ก็เอาให้ติด 3 กับ 5 นะคะ มักตัวใดจับใส่ได้เลยนะคะ ติดหลัก 3 หลัก 5 นะคะเนาะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฉบากะขอขอบบุญขอบคุณผู้เจ้าของแนวทางเพิ่นนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ที่มีน้ำใจนะคะ ให้แนวทางกับแฟนคลับทางช่องของช่องฉบาพารวยนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ พี่น้องคนใดนะคะ เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับฉบานำนะคะ พี่น้องคะ ได้ออกไปหาแนวทางนะคะ ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ มาฝากตอนพี่น้องนะคะ แต่ละสำนักนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับพี่น้องคนใดนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางนะคะ ดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ค่ะ เอาจั่งใดก็รอติดตามกันในโค้งต่อไปเด้อค่ะ พี่น้องคะ ว่าเพิ่นสิได้ให้มาชุดบนเป็นตัวใดนะคะ แล้วก็ตัวตัดเน้นนะคะ ของเพิ่นสิวงเน้นให้เป็นตัวใดนะคะ เอาค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ให้พี่น้องนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้พี่น้องนะคะ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ฉบาขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเด้อ